สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติคะ ภาพบรรยากาศที่ท่านผู้มีเกียรติได้เห็นบริเวณนี้นะคะก็คือกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษาในวันนี้ค่ะ 2 เมษายน 2558 และสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็ได้จัดโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านมาแล้วได้มีผู้อุปสมบททั้งหมด 11 คนนะคะเราอุปสมบทกันเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารแล้วก็ได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดเขาสนามแจงจังหวัดลพบุรีและในวันนี้นะคะเพื่อเป็นโอกาสที่เราจะได้ฉลองการเจริญพระชนมายุของพระองค์ท่าน 60 พรรษาสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็ได้จัดกิจกรรมให้บุคลากรของสำนักงานได้มีโอกาสที่จะทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่อุปสมบทในโครงการดังกล่าวในวันนี้กันค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติคะ เนื่องด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบ 5 รอบ 60 พรรษา ในวันนี้ 2 เมษายน 2558 สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจึงกำหนดจัดโครงการพัฒนาบุคลากรตามประมวลจริยธรรมข้าราชการรัฐสภา กิจกรรมร่วมใจพัก ถวายความจงรักสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยกำหนดรูปแบบของการจัดกิจกรรมออกเป็นหลากหลายนะคะ แต่ขณะเดียวกันก่อนจะเริ่มทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ก็จะเริ่มด้วยพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และลงนามถวายพระพร โดยท่านเลขาธิการวุฒิสภา รวมทั้งการเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เรื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าหญิงแห่งแผ่นดินสยาม บริเวณชั้นหนึ่งของอาคารสุประพฤติด้วยค่ะ
วุฒิสภาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวน12ครับเป็นข้าราชการของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะครับ
โดยในเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ก็จะเป็นกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 12 รูป ซึ่งก็คือบุคลากรของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ผู้อุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 11 รูป แล้วก็เจ้าอาวาสวัดเขาสนามแจงจังหวัดลพบุรีอีก1รูป กิจกรรมนี้ก็เริ่มกันที่อาคารสุขประพฤติในเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ เมื่อการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเสร็จแล้ว สำนักงานก็จะถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุที่ชั้น 27 นะคะ ทั้งนี้พระภิกษุทุกรูปที่มารับบาตรในวันนี้ ก็ฉันมื้อเดียวแล้วก็ฉันในบาตรเลยนะคะ เมื่อเสร็จกิจนิมนต์แล้วพระภิกษุทั้งหมดก็จะเดินทางกลับวัดเขาสนามแจงจังหวัดลพบุรีกันเลยค่ะ
ตังปริปุจฉันตุ ข้าแต่พระ ดี เราได้ทำความดี เพื่อ การเคยทำเดินตามดอยเดินตัดดอยไป ภูมิใจได้ทำหน้าที่ปิดทองหลังพระ รู้สึกภูมิใจมากกว่าหน้าพระ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวา อภิวาทนาสิ ตักบาตรด้วย
ขอเสียงปรบมือนะครับต้อนรับท่านอาจารย์วิวัฒน์ศัลยกำธรนะครับ
ขณะเดียวกันในวันนี้นะคะยังมีกิจกรรมการเสวนาเทิดพระเกียรติ เรื่องสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าหญิงแห่งสยามกับการสืบสานพระราชปณิธานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธร ประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ณ ห้องประชุม 2702 ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาด้วยค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะวันนี้วันศุกร์ที่ 3 เมษายน 2558 ถือเป็นวันมงคลนะคะ เพราะโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษา ก็ครบกำหนดของกิจกรรมในวันนี้ และเราก็กำลังเดินทางไปร่วมพิธีลาสิกขาบทกันที่วัดเขาสนามแจงจังหวัดลพบุรี ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเดินทางไปกับเราด้วยกันเลยนะคะ
การปฏิบัติจะทำให้เรามีสมาธิ จะคิดจะพูดจะอะไรบวชเลย เพราะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ วันนี้เป็น วันสุดท้ายของการอุปสมบทในโครงการ ถวายสมเด็จพระเทพ ในการอุปสมบททั้ง10 กว่าวันเนี่ย ท่าน ได้ ปฏิบัติธรรม เจริญศีลภาวนา เป็นยังไงบ้างครับ10 กว่าวันที่ท่านได้อุปสมบทอยู่ในร่มกาสาวพักตร์เนี่ย
นับตั้งแต่วันแรกที่อาตมาเข้ามา พระอาจารย์ก็ให้เริ่มปฏิบัติเลยคือการสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเช้าเสร็จ 11 โมง เดินจงกรม ที่ศาลานี้ บ่าย 2 โมงพระอาจารย์ ไปสวดมนต์ที่พระวิหารของ รอย พระบาท ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สวดมนต์เสร็จ ให้พวกอาตมานี่ไปพักผ่อน แล้ว สองทุ่มกลับมาทำวัดเย็น
ครับ
ที่ศาลาแห่งนี้
ครับ
ทำวัดเสร็จ พระอาจารย์หลวงพ่อ ให้นั่งสมาธิ
ครับ
ประมาณแล้วแต่อาจจะครึ่งชั่วโมงหรือเกือบถึงชั่วโมงก็มี
ครับ
ครับ เสร็จแล้วพระอาจารย์หลวงพ่อก็สอนให้ธรรมะ กับพวกอาตมา พระอาจารย์จะทำแบบนี้กับ คณะของอาตมาที่มา ทั้ง 11 รูปนี้
ครับ
เป็นประจำทุกวัน
ครับผม
ไม่ขาดแล้วพวกอาตมาก็ ตรงเวลากันอยู่พอสมควร เพราะว่ามีอยู่แค่นี้ กุฏิก็อยู่ใกล้ๆกัน
ครับนี่จากการที่ท่านบวช10 กว่าวันเนี่ยท่านคิดว่าการบวชเนี่ยเมื่อท่านสึกออกไป ปฏิบัติหน้าที่ราชการไปใช้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยท่านได้อะไรจากการบวชออกไปบ้างครับ
ได้แน่เพราะว่า พระอาจารย์ไม่ได้สอนเฉพาะสวดมนต์
ครับ
พระอาจารย์จะสอนให้เราฝึกสมาธิ
ครับ
การฝึกสมาธินี่เพื่อให้ อารมณ์ต่างๆของเราเนี่ยลดน้อยลงไป พระอาจารย์บอกแล้วว่า เราต้องฝึกปฏิบัติให้อารมณ์อื่นเข้ามารบกวนน้อยที่สุดให้เหลืออารมณ์เดียว คือพระอาจารย์บอกว่า เอกคตารมณ์น่าจะใช่ ให้เหลืออารมณ์เดียวให้อยู่ในอารมณ์เดียวนั้นตลอด นี่คือการนั่งสมาธิ แล้วพอจิตเราเป็นสมาธิมากขึ้นพระอาจารย์บอกว่า จิตเราก็จะไต่ระดับขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นลำดับโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องไปทำอะไร คือนี่การฝึกสมาธิเบื้องต้น ที่พระอาจารย์สอนอาตมา
นี่ก็แสดงว่าโครงการนี้นอกจากว่าเราได้มาอุปสมบทแล้วเนี่ยเราได้แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ยในการอุปสมบทของโครงการนี้ก็ยังเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่อยู่ทางสำนักงานหรือว่าตัวพระคุณเจ้าทั้ง11รูปก็ถือว่าโครงการนี้ก็ให้ประโยชน์กับพวกเรา สรุปอย่างนี้ถูกไหมครับคุณเจ้า
ถูกครับเพราะว่าโครงการของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานี่ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม สามารถลา บวชเพื่อปฏิบัติธรรมถวายองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ เนื่องในโอกาสครบ 60 พรรษา ในปีนี้ นับว่าอาตมาก็มีโชคดี พระอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ใช้เฉพาะตอนที่เป็นพระที่บวช เราสึกมาเป็นฆราวาสแล้ว เราไปใช้ในหน่วยงานของเรากับการทำงานกับเพื่อนร่วมงานทุกคน เราจะมีอารมณ์ที่เยือกเย็นขึ้น ทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม มีความรอบคอบ ก่อนการทำงานก็คือการที่เราต้องคิดก่อนว่าเราต้องทำอะไรลงไป
ครับ
คือการมีสติ
ครับ
นี่แหละจะดีประโยชน์มาก
ครับ
นี่แหละ ที่อาตมาได้
ครับ ก็สุดท้ายนี้ทางโครงการนะครับ โดยเฉพาะทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาโดยสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลก็ ต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทั้ง 11 รูป ที่ท่านสละเวลา มาเข้าร่วมโครงการแล้วก็มาอุปสมบทในครั้งนี้ทำให้โครงการสำเร็จลุล่วงไปได้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ แสดงความจงรักภักดีร่วมกันพร้อมทั้งข้าราชการ ที่ได้ร่วม อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ทางกับผมถือเป็นตัวแทน ก็ขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทั้ง 11 รูปครับ
เจริญพร
ก็ผมทั้งสอง ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายอดโทษกรรมอัน ที่ล่วงละเมิดนั้นด้วย เพราะการได้อยู่ด้วยกันก็ย่อมมีโอกาสประมาทพลาดพลั้งซึ่งกันและกัน ทั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีทั้งเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน วางรากฐาน เมื่อเราได้อยู่ด้วยกันมาเมื่อจะจากกันก็ขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน กรรมอันเป็นมลทินทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นโทษก็จะตกล่วงไป กรรมอันดีทั้งหลายที่ได้สร้างสมไว้ ทั้งสองฝ่ายคือพวกท่านก็ตามกับผมก็ตาม กรรมอันดีต่างๆเหล่านั้นก็จะค่อยยังเจริญงอกงามยิ่งขึ้นในบรรดากายวาจาจิตของพวกท่านทั้งหลาย ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงมีความสุขความเจริญอัตภาพ จงถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ตั้งใจสึกแน่นะ
ผมครับ
ไม่เปลี่ยนใจนะ
ครับ
สึกแน่นะ
นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติคะ ภาพที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่ก็คือพิธีลาสิกขาบทของพระทั้ง 11 รูป ซึ่งได้บวชตามโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระอาจารย์ธนงและพระพี่เลี้ยงก็เป็นผู้สึกให้แก่พระทั้ง 11 รูปค่ะ หลังจากที่ลาสิกขาบทแล้ว ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ยังได้รับฟังโอวาท และการปฏิบัติตนหลังจากที่สึกไปเป็นฆราวาสแล้ว
การที่ได้ มีเจ้าหน้าที่ ตั้งใจ อุปสมบท เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชา แก่พระเทพรัตนราชสุดาในวาระพระชนมพรรษาครบ5 รอบ ก็เป็นสิ่งที่ดีในฐานะเราเป็น ข้าราชการ ผู้รับใช้ ในการกระทำกิจการของพระราชาเพราะข้าราชการ ความว่าข้าราชการก็คือผู้กระทำการแทน ต่างพระเนตรพระกรรณ ของในหลวงคือพระราชา เมื่อถึงวาระโอกาสอันเป็นมงคล ข้าราชการก็ได้ตั้งใจจะทำความดี ด้วยการ ทำอย่างไรให้เป็นมงคล รักษาศีล บวชอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เป็นความคิดที่ประเสริฐที่ดีเพราะการ ได้อุทิศตนบวชนั้น นอกจาก ได้รักษาศีลแล้วได้มีโอกาสฝึกจิตใจตนเอง ให้มีสมาธิ และเมื่อ ได้ลาสิกขาไป การฝึกฝนในขณะที่เป็นพระภิกษุ ก็จะสามารถนำเอาการฝึก การภาวนาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็สามารถทำการงานอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดสมาธิได้ดี เพราะคนที่มีสมาธิจะทำงานด้วยจิตใจที่มีสมาธิงานนั้นก็สำเร็จไปได้รุ่ล่วงไปได้ ด้วยดีไม่ขาดตกบกพร่อง จะพูดก็มีสมาธิในการพูดจะคิดมีสมาธิในการคิด ทำกิจการใดมีสมาธิเอาใจใส่ในกิจการนั้นๆงานนั้นถ้ามีใจประกอบด้วยความสงบเป็นพื้นฐาน งานอะไรก็แล้วแต่ก็จะบกพร่องน้อย อันนี้คือเอานำหลักของการฝึกตนในขณะที่อยู่ในเพศนักบวชเอาไปใช้แล้วก็รู้จักอดทนอดกลั้นให้อภัยเสียสละ มีความสุขสามัคคีซึ่งกันและกัน มีอะไรก็แบ่งช่วยเหลือกันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดี
สกปรกนะตากแดด
ที่วัดเขาสนามแจงแห่งนี้ จะมีกฎสำหรับผู้ที่ทำการสึกไปแล้วก็คือ จะต้องนำผ้าไตรที่ตนเองได้สวมใส่ไปแล้วมาย้อมสีให้กลับไปดูเหมือนใหม่ เพื่อเก็บไว้ให้แก่พระที่บวชใหม่ใช้รุ่นต่อๆไป หรือนำไปบริจาคให้แก่วัดในถิ่นทุรกันดารได้ใช้ต่อไปค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ระหว่างที่รอให้ผ้าที่กำลังย้อมนั้นแห้ง ผู้ที่ลาสิกขาบทไปแล้วหรือว่าทิศศึกใหม่ของเรา ก็ยังได้ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดและติดกรงป้องกันลิงที่ตัวพระอุโบสถอีกด้วยค่ะ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา